สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านมื้อนี้มาพบกับฟาลันหรือแอดมินบ้านเฮาจะมารีวิว ถนนช่วง ลำตะคองหรือแถวสีคิ้ว ไป หาลำตะคองว่าบรรยากาศถึงท้องถนนในช่วงเวลานี้เป็นยังไงแน่นะครับไปเบิ่งน้ำกัน นี่เริ่มออกเดินทางตรงนี้ถนนมาจากโชคชัยนะครับมาจากโชคชัยมาจากบุรีรัมย์นั่นแหละครับผมที่มุ่งหน้าถนนสายนี้ก็คือ ถนนสายที่ผมกำลังขับรถวิ่งอยู่ตอนนี้ก็คือหมายเลข24นะครับช่วงสีคิ้วด้านหน้านี่ก็เป็นแยกนะครับเขาเบี่ยงซ้ายเพื่อที่จะไปลำตะคองหรือไปกรุงเทพสระบุรีนู่นแหละ นะเบี่ยงซ้ายสุดนะครับถ้าตรงไปก็จะไปชัยภูมิหรือไป ชัยบาดาลหรือจะไปภาคเหนือก็ไปได้นะครับทั้งนั้นนะครับผม นี่เขาออกซ้าย แล้วเขาก็เบี่ยงซ้ายออกไปให้สุดเลยนะครับถ้าเขาเบี่ยงซ้ายออกไปสุดแล้วมันจะไปถนนสระบุรีพุ่นละไปลำตะคองถ้าเบี่ยงขวาตรงนี้ ก็จะไปนครราชสีมานะฮะ สีคิ้วก็คือจังหวัดนครราชสีมา ก็ เป็นบรรยากาศที่ ร้อนพอสมควรนะช่วงอัดคลิปนี้ นี่ครับผม ขับรถมารีวิวถนน หมายเลข24ตรงนี้เขามาเทียบเป็นหมายเลข2นี่คือถนนหมายเลข2แม่นบ่เดี๋ยวผมเบิ่ง ใช่ถนนหมายเลข2ครับท่านผู้ชมครับนี่คือถนนหมายเลข2ผมก็จะขับไปเรื่อยๆพาไปเบิ่ง หม่องลำตะคองมันยังคือต้องพาไปรีวิวช่วงลำตะคองพี่น้อง ก็เพราะว่าตรงนั้นเขาเห็นมอเตอร์เวย์สายใหม่ซึ่งเป็นถนนสวยงามมากได้อยู่ถึง นะครับ รถบ่ค่อยหลายครับมื้อนี้รถบ่ค่อยหลาย นะท่านผู้ชมอยากเห็นผมไปรีวิว บรรยากาศแบบสี่ถึงท้องถนนอยู่เขตใดโซนใดจังหวัดใดถนนสายใดคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมจะไปอัปเดตและรีวิว ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมนะครับผม ก็ท้ายบันทึกคลิปไว้กับวันที่ 4 กุมภาพันธ์ปี 2564 นะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ 13 แล้วนะครับตอนที่ 13 ท่านสามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับท่านผู้ชม รถบ่ค่อยหลายนี่เส้นเนี่ยถ้าเป็นเทศกาลรถนี่หลายหลายท่านผู้ชม แต่มื้อนี้เบิ่งว่ารถโล่งขนาดเลย ก็ดีนะครับบันทึกคลิปรีวิวให้พี่น้องได้ติดตามรับชมก็จะได้ไปพอกับถนนที่รถบ่ค่อยหลายแล้วก็ทำเวลาได้จักหน่อย ตัวนี้มันขึ้นอยู่กับ พื้นที่ของจังหวัดอะไรเนี่ย ยังอยู่ใน นครราชสีมานะครับผม ถนนมิตรภาพหมายเลข2นะครับถนนมิตรภาพหมายเลข2ก็เป็นการบันทึกคลิปโดยการเอากล้อง GoPro เนี่ยไปไว้ถึงหลังคารถ <laughs> แล้วก็ บันทึกไป แต่ก็หวั่นๆเสียวๆทุกคลิปที่เฮ็ดออกมาให้เบิ่งคือมีความเสี่ยงสูงเพราะผมใส่ตัวยึดเหมือนยึด โทรศัพท์ติดกระจกหน้ารถเอาไปยึดถึงหลังคารถ เชื่อมต่อกับกล้อง GoPro นะครับผม บรรยากาศถนนหมายเลข2หรือถนนมิตรภาพนี่ เชื่อว่าหลายท่านในภาคอีสานเฮานี่ เคยใส่ถนนเส้นนี้ นะเคยใส่ถนนรถบรรทุกกระหลายนะครับรถบรรทุกกระหลาย นี่เป็นโซนของอย่างนี้บ้านไผ่บ่แม่นบ่ท่านผู้ชมฮู้บ่ว่าจุดนี้คือจุดนี้อย่างนี่เข้ามาในเขต speed จักหน่อยผมจะเฮ็ดคลิป speed ขึ้นมานี่ก็คือ มอเตอร์เวย์ที่มาจาก บางปะอินนะครับพระนครศรีอยุธยานะครับผม ก็มาลงอยู่นครราชสีมานี่แหละครับมอเตอร์เวย์ สายใหม่บ่รู้ว่าจะได้เริ่มใส่มื้อใดที่เห็นรถขับแห้งนี่บ่แม่นนะครับผมเฮ็ดคลิป speed ขึ้นเพื่อที่จะเฮ็ดให้คลิปนี้มันสั้นลงนะพี่น้อง นี่คือบรรยากาศ เขื่อนลำตะคองนะครับแล้วก็ถนนนี่โอ้เมืองถนนมีหลังคาวิ่งได้ด้วย สวยงามทีเดียวกะสักมื้อนึงเดี๋ยวจะ รีวิวถึงมอเตอร์เวย์สายนี้ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับรอให้เขาเปิดใส่เป็นทางการเดี๋ยวผมจะรีวิวให้เบิ่ง ในมื้อหน้าจะ ขึ้นไปอัดคลิปด้านเทิงก็คือเขาใหญ่เที่ยงนะครับมองลงมานี่ก็คือจะเห็นถนนสายนี้หมดเลย บรรยากาศดีนะครับยำแรงๆนะครับยำแรงฝั่งนี้พระอาทิตย์ตกบรรยากาศก็ดีมาก ตอนนี้ก็บันทึกคลิปกับเที่ยงๆนะครับท่านผู้ชม รถบรรทุกหลายถนนสายนี้รถบรรทุกหลายนะครับ บันทึกเรื่องเล่าไว้ วันที่ 4 กุมภาพันธ์ ปี 2564 เพื่อที่จะให้คนรุ่นหลังหรืออีกหลายๆสิบปีจะได้เห็นว่าบรรยากาศ ถนนลำตะคองเป็นแบบนี้นะครับ แต่เสียดายนะเสียดายที่บ่ได้บันทึกคลิปก่อนที่เขาจะสร้างหรือว่ากำลังก่อสร้างในช่วงนั้นบ่ได้บันทึกคลิปไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาเปรียบเทียบให้พี่น้องได้ติดตามรับชมว่าการพัฒนาของ ประเทศไทยเฮานะ พัฒนาไปอย่างรวดเร็วนะครับผม อย่าตกใจนะไอ้ที่ รถแล่นเร็วๆนี่บ่ได้ขับเร็วนะครับบ่กล้าขับเร็วดอกเพราะว่าตั้งกล้องไว้อย่างเทิงย่านกล้องมันหล่นแต่นี่ใส่คลิปแบบ speed เอาเพื่อที่จะให้ย่อระยะทาง เพื่อลดเวลาลงมาเพื่อให้ เหลือหน่อยนะครับถ้าเอาเมดนี่เต็มๆผมแล้วผมว่า 20-30 นาทีเบิ่งเบื่อนะครับพี่น้องมักเบิ่งคลิปนี่ผมว่าบ่เกิน5นาทีบ่เกิน10นาทีนี่ก็กำลังดีนะผมคนนึงนะถ้าเบิ่งคลิปของคนอื่นหรือว่าช่องอื่นนี่ ถ้าเป็นคลิปยาวๆที่บ่แม่น เป็นหนังนะถ้าบ่แม่นหนังนะ ผมก็ เบิ่งได้บ่จบนะ ผมก็ว่าที่ผมเฮ็ดอยู่นี่มันจะตกอยู่10นาทีนี่ก็ถือว่านานนะถือว่าโดนนะ แต่ก็เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมในส่วนด้านโฆษณาผมจะไว้แต่หัวคลิปละระหว่างที่ผมจะบ่มีโฆษณาเพื่อที่จะมารบกวนพี่น้อง FC แฟนเพจทุกท่านเลยนะครับ นี่ก็คือ การรีวิวถนนในรูปแบบของผมนี่แหละผมบ่รู้นะว่า หลายๆคนหลายๆช่องเขาเฮ็ดคือผมว่าอัดคลิปมาแล้วก็มานั่งเว้าให้พี่น้องได้ติดตามรับชมอยู่นี่แหละตามวิถีชีวิตของผม นะสำคัญผู้ใดอยากให้ผมไปรีวิวถนนอยู่แถวใด เป็นถนนชนบทก็ได้เป็นถนนหลวงก็ได้หรือว่าถนนนำหมู่บ้านก็ได้คอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวผมจะไปอัปเดตแล้วก็รีวิวให้เบิ่งในรูปแบบลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชม นี่เบี่ยงออกมาแล้วนะครับ ซึ่งถนนมันจะเบี่ยงออกไปทางขวาเห็นบ่มันกำลังลงไปเรียบกับพื้น แล้วบัดที่นี่ก็ถนนเส้นเนี่ยจะอยู่ข้างๆเฮาด้านขวาฝั่งพุ่นนะครับผม ก็บ่รู้ว่าไปยังใดมาจังใดนะเดี๋ยวมีโอกาสจะติดตามถนนสายนี้เบิ่งว่ามันไปตรงใดมันไปลงหมวกเหล็กจังใดนี่ล่ะผมยังงงๆอยู่นะ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมข้างหน้านี่ก็น่าจะเป็น ไอ้นี่บ่ เป็นปากช่องเนาะ แม่นบ่ น่าจะแม่นข้างหน้าก็จะเป็นอำเภอปากช่องนะครับจังหวัดนครราชสีมา นะ ก็ประมาณนี้พี่น้องเป็นการรีวิวแบบ สไตล์แบบ บ้านๆเรียบๆง่ายๆของแอดมินบ้านเฮานะครับผมอยากให้ผมไปรีวิวใส่กับคอมเมนต์กันเข้ามาเด้อสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับสามารถกดติดตามได้เพื่อเป็นกำลังแรงใจหรือบ่พลาดคลิปต่อๆไป EP ต่อไปตอนนี้คลิปนี้เป็นยังคือเป็นคลิปตอนที่13เพราะจริงๆผมเฮ็ดมาหลายร้อยคลิปแล้วนะแต่ผมมาเริ่มต้นปี 64 คลิปนี้เป็นคลิปที่13ของปี 2564 แบบซีเองมันเป็นจังซี่นะครับกับประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เด้อผมกะ ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ดิ้ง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 